เฮงเฮง เฮงเฮงหล่อจังเลยเฮงเฮง เฮงนอนใกล้พี่อ้วนเหรอ <laughs> หมู ไอหมูตอน ไอหมูอ้วน เอ้ยนอนน้ำกันตัวนะเอ้ยนอนใกล้พี่อ้วนเด้อนอนซะ ไม่แกล้งเลยไม่แกล้งแล้วครับ เอออะกระดิกหางให้นะอะกระดิกหางนะ อันนั้นนั่นเน่ หน้าข้างกินหลายพี่น้องมังลูกข่อยเนียงออกเลย บักลาเนียงออกโอ้ ย อะนอนจ้ะนอนจ้ะนอนจ้ะเอ้ยนอนแบบหล่อๆเท่ๆเลย โอ้ยวันวันเนาวันเนา นอนเหมือนกัน เออ เอ้ย มึงตาเหลียวมึงอายอย่านะพี่อ้วนอย่านะอย่านะเดี๋ยวหยุมนะ อย่ามาใกล้เฮงนะเดี๋ยวเฮงหยุมเลยนะเนี่ยมือนี่หยุมเก่งแท้เนี่ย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  ไอ้หยุมเก่งหยุมเก่งยังเลยเก่งยังเลยเออ อืมอืม นอนสบายอารมณ์เลย นอนสบายอารมณ์เลย พี่น้องอันลูกคนละมักอากาศที่แบบ เย็นจักหน่อยเพิ่นละมักแหมเพิ่นอยู่สบายเพิ่น ถ้าร้อนๆแล้วบ่มีมาอยู่จั่งซี้เด้ออยู่มุดไผมุดมันพู้น ใต้ตู้ใต้โต๊ะไปพู้นคันร้อนร้อน จั่งนะบักหล่าอะไรนะ เฮงเฮงบอกเฮงก็ชอบ เฮงก็ชอบแบบนี้ครับ เย็นสบายเลยขอให้เย็นสบายจักหนึ่งปีเลย หน้าหนาวนานๆเลย อีก เดือนนี่เดือนมกรามันบ่ กุมภานี่ก็ร้อนแบบสุดๆเด้อพี่น้องอยู่นี่น่ะ อ้า เฮ้ย ได้ หลายท่าแท้ๆเพิ่นน่ะ จะเอาท่าใด เออ จะเอาท่าไหน เองบอกนอนเดี๋ยวแม่ห้ามถ่ายก็จะห้ามจวนหนูด้วย ห้ามจวนหนูรำคาญก็เป็นนั่นนี่เนี่ยพี่น้องนี่รำคาญเป็น เพิ่นอยากนอนเพิ่นเอ้ยบอกห้ามคันเขียวแล้วยิกยิกยิก คันเขียวพี่น้องคันเขียวคันเขียวจับพุงหน่อยจับพุงโอ้แกล้งซะเลยนี่นี่นี่รำคาญแม่แกล้งซะเลยจับพุงยิ้มยิ้มเลยนี่ อาจับพุงยิ้มยิ้มหน่อย จับพุงยิ้ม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  โอ้ยคันเขียวพี่น้องไอ้คันเขียวคันเขียวลูกคันเขียวลูก คันเขียวลูกพี่น้อง เอามาแกงหน่อยเลย อ่ะอ่ะแต่หางกระดิกอ่ะกระดิกหางให้ดูหน่อยอ่ะต้องนิ่งต้องนิ่งต้องนง ต้องนิ่ง ต้องนิ่ง อ้วนเอ้ย นอนเรียงกัน ไปละจ้าพี่น้องจ้าคลิปนี้ก็สิไว้แค่นี้ละจ้า ขอบคุณที่เข้ามารับชมน้องๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยจ้า